หลีกต้องหลีกนอก หลีกได้ยังไง
หลีกเหรอเขาจะผลัดหนูใช่ไหม
อ่า
แล้วหนูก็ต้องหมุนออกมา แล้วก็ถามว่า
อ่า
พี่รอข้างนอกเหรอ แล้วก็พูดเสร็จปุ๊บ
ก็จะแบบ
อ่า
แล้วหนูก็จะถามตรงนี้ว่า
อ่า
ไอล่าเสร็จยังคะ
จ้า
แล้วก็บอก
จ้า
โอเคไหมเข้าขากันได้หนึ่งทีกัน
โอเคครับ
วันนี้คุณสระผมยัง
สระทุกวัน
พี่โย พี่โยโอเคไหมคะ อ่าโอเคมา
สระ
ชิคาโน่
ไม่อันนี้เข้าใจปะ
อ่ามารอบข้าง รอบข้างเกียร์เสียนะคะถอยถอยหลังได้อีกนะ
พี่เบิงพี่เบิงเห็นปะตรงเนี้ย
ตอน
เจ็ด
and action
หนูไม่ได้พูดแบบนั้น
เราจะให้พี่รอข้างนอกนะคะ
ใช่ค่ะ
คัดจ้ะ คัดผมไฟ
ของหนูแล้วแหละ มันติดปาก
อ๋อโอเคมา มาพร้อมถ่ายอีกทีนะคะ
อ่าเลยไม่เก็บ